สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับ พบกันอีกแล้วครับวันนี้นะครับวันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับตอนนี้เรา กำลังเดินทางขึ้นมาทางตอนเหนือครับนั่งเรือทวนโขงครับ ก็วันนี้ผมเดินทางตั้งแต่เช้านะครับจากเมืองปากแบงแขวงอุดมชัยครับวันนี้เป้าหมายก็อยู่ที่เมืองห้วยทรายครับเดินทางออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับก็เราเดินทางมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับก็เลย สะพานที่เมืองปากแบงขึ้นมานะครับก็มาถึงไซต์งานการก่อสร้างนะครับเขื่อนปากแบงนะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็ เริ่มต้นนะครับสำหรับ โครงการดังกล่าวครับขณะนี้เราก็เห็นว่าการก่อสร้างนะครับเริ่มมีการปรับพื้นที่นะครับ หรือว่าไซต์งานการก่อสร้างนะครับ โดยน่าจะเป็นการเริ่มต้นการก่อสร้างนะครับคาดว่าก็อีกประมาณหลายปีนะครับคงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับซึ่งเขื่อนปากแบงแห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่บริเวณแก่งแกลบนะครับแก่งแกลบ ก็เหนือปากแบงขึ้นมานะครับราวๆสามสิบกว่ากิโลเมตรนะครับถ้าหากว่าเรานั่งเรือทวนโขงจากเมืองปากแบงขึ้นมานี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็น่าจะเป็นทุน จากต่างชาตินะครับที่ เข้ามาในการก่อสร้างนะครับก็แน่นอนแล้วครับก็เป้าหมายสำคัญในการก่อสร้างนั้นก็คือการ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับก็คาดว่าหลังจากการก่อสร้าง แล้วเสร็จแล้วนะครับเขื่อนแห่งนี้นั้นนะครับก็จะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ ให้กับสปป.ลาวนะครับซึ่งก็ทางสปป.ลาวเองนะครับก็ ตั้งใจหมายมั่นนะครับที่จะให้ประเทศ ของตัวเองนะครับเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียในการที่จะผลิต กระแสไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดก็คือ พลังงานน้ำนะครับก็เราเห็นแล้วว่าบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่ค่อนข้าง กว้าง พอสมควรนะครับในส่วนนี้นะครับก็ เป็นส่วนที่แม่น้ำโขงกว้าง มากเลยทีเดียวนะครับที่เราเห็นขณะนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับของของไซต์งานก่อการก่อสร้างนะครับ ซึ่งด้านนี้ก็ยังไม่มี มีการปรับปรุงพื้นที่นะครับเราก็เห็นว่ามีการ ปรับปรุงพื้นที่นั้นนะครับเพียงแต่อยู่ด้าน ฝั่งนี้เท่านั้นนะครับที่เราเห็นนี่กำลังมี รถมีลามี รถบรรทุกนะครับที่กำลังขนดินต่างๆนะครับก็เพราะว่าเป็นการเริ่มต้นการก่อสร้างแค่นั้นนะครับ ก็เราคาดว่าอีกไม่นานนะครับ การก่อสร้างหากว่าแล้วเสร็จแล้วนะครับก็จะ ทำให้มีพลังงานใช้นะครับแต่ก็ โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับก็มีความเป็นห่วงว่า หลังจากที่การก่อสร้าง แล้วเสร็จแล้วนะครับกลัวว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางนะครับ เพราะว่าการเดินทางล่องโขงนั้นนะครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่ชื่นชอบแล้วก็ที่ ยั่งยืนกว่านะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับ ระหว่างพลังงานและการท่องเที่ยวนั้น ก็ต้องเดินทางไปด้วยกันนะครับ ก็ เขื่อน หลวงพระบางก็เช่นเดียวกันครับก็เดินหน้าไปมากกว่าร้อยละสามสิบแล้วนะครับ แล้วก็ที่เขื่อนชัยบุรีนะครับซึ่งหลังจากที่การ ก่อสร้างแล้วเสร็จนั้นนะครับเรือ ท่องเที่ยวหรือว่าเรือโดยสารก็สามารถ ผ่านตัวเขื่อนไปได้นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการผ่าน ตัวเขื่อนอยู่ประมาณ เกือบหนึ่งชั่วโมงครับ ก็ใครที่เดินทางด้วยสโลว์โบ๊ทนะครับ ที่ผ่านเมืองปากแบงก่อนจะถึงเมืองปากแบงนะครับประมาณ หนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับเราก็จะพบ ไซต์งานการก่อสร้างของ เขื่อนปากแบงนะครับซึ่งเขื่อนแห่งนี้นะครับแม้จะโดน ต่อต้านจากกลุ่มอนุรักษ์ มากพอสมควรนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับความต้องการทางด้านพลังงานนะครับเพื่อการพัฒนาประเทศก็มีความ จำเป็นนะครับก็มีความสำคัญ แล้วก็การท่องเที่ยวนั้นก็มีความสำคัญ เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ ให้ กับรัฐมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสองสิ่งนี้นะครับก็ต้องไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างเขื่อนนะครับที่ ต้องการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็การเดินทาง หรือว่าการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะเส้นทางนี้ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ได้รับความนิยมนะครับจาก นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในแต่ละวันนั้นนะครับเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาด้วยสโลว์โบ๊ทนะครับจากเมืองห้วยทรายมายังเมืองปากแบงแล้วก็มุ่งหน้าไปยังเมือง หลวงพระบางนะครับหรือว่าจากหลวงพระบางนะครับวิ่งทวนโขงเช่นวันนี้นะครับเช่นเดียวกันกับผมเมื่อวันวันนี้นะครับ ที่เดินทางวิ่งนั่งเรือนะครับทวนโขงจากเมืองหลวงพระบาง มายังเมืองปากแบงแล้วก็ไปยังเมืองห้วยทรายนะครับถือเป็นเส้นทางที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ และก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าหรือสร้าง รายได้นะครับจากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในสไตล์การเดินทางแบบนี้นะครับสไตล์การเดินทางแบบ backpack นะครับแล้วก็การชื่นชมธรรมชาติและก็ สิ่งแวดล้อมนะครับความสวยงาม นะครับซึ่งหลังจากการก่อสร้างแล้วนะครับบริเวณนี้ก็ จะต้องเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับก็ เราก็จะไม่เห็นความงดงามนะครับ สองฝั่งฝากฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะ ถูกน้ำท่วมทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านี้นะครับที่ ของการเดินทางวันนี้นะครับวันนี้ก็เดินทางมาเป็นวันที่สองนะครับการนั่งเรือทวนโขง จาก เมืองปากแบงนะครับเพื่อที่จะเดินทางขึ้นไปทางตอนเหนือนะครับวันนี้ก็เดินทางมาด้วย ทีมงานของ แม่โขง Lover Cruise นะครับก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเรือนะครับก็มีนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมา ร่วมกับเรือของเรานะครับก็สิบกว่าคนครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับความสวยงามของ ริมฝั่งโขงนะครับมีแก่งหินนะครับ ธรรมชาติและ สิ่งแวดล้อมนั้นนะครับก็สวยงามมาก เลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบในเส้นทางเส้นนี้นะครับ สามารถที่จะเดินทางได้ด้วยตนเองนะครับ ก็เริ่มต้นการเดินทางที่อำเภอเชียงของนะครับข้ามสะพานที่ เมืองห้วยทรายเชียงของ ผ่านด่านพรมแดนถาวรที่สะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ ข้ามมายังเมืองห้วยทราย แล้วก็ล่องโขงจากห้วยทรายมายังเมือง ปากแบงก็จะใช้ระยะเวลาในการล่องโขงอยู่เจ็ดชั่วโมงครับ แต่ว่าวันนี้ขาขึ้นครับ จากปากแบงไปเมืองห้วยทรายนั้น ต้องใช้ระยะเวลาในการวิ่งทวนโขงขึ้นไปประมาณเก้าชั่วโมงครับระยะห่างจากปากแบงขึ้นไปยังเมืองห้วยทรายก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะครับแต่ว่าจากหลวงพระบางขึ้นมาปากแบงหนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรครับ ก็วันนี้ก็พาท่านนะครับมาชมความงดงามบริเวณไซต์งานการก่อสร้างเขื่อนปากแบงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel ครับ ก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ